สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบีมาทานอะไรให้ดูคะ วันนี้ Bi Na จะมารีวิวผลไม้อบกรอบจ้า วันนี้ สั่งผลไม้อบกรอบมาจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> สั่งผลไม้อบกรอบมาจ้ะ ถุงหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยี่ห้อนี้เนาะ ร้อยเท่าไหร่ 130 บาทจ้ะ ไม่แพงจ้ะพี่น้อง ครึ่งกิโลเนาะ ว่ามันจะกรอบจริงไหม กะซิมเบิ่งแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง มันออกหวานๆเนาะ สำหรับหนูมันไม่ค่อย work อะ <laughs> มาซิมเบิ่งพี่น้อง ไป let's go ลงมือ มานั่ง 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 มาเด้อพี่น้อง อันนี้จักอีหยัง อันนี้น่าจะเป็นฟักทองบ่ ชิมไปแล้วอะ กรอบนะ กรอบพี่น้อง แต่ว่ามันหวานเนาะ กระเจี๊ยบ น้องระวีมารีวิวด้วยลูก มานั่ง มานั่ง กระเจี๊ยบมันจะออกไอ้ยังเมือกเมือกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ กระเจี๊ยบแล้วเนาะ กล้วย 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 มานั่งกินดีๆ ลูก ได้กี่อย่างละ สามเนาะ โอ้ย ลูกก็ได้ พุทรา พุทรา ไม่กรอบเลยพี่น้องจ๋า พุทรา ทำไมพุทราเป็นอย่างนั้น อ๋อ พุทราไม่ได้เลยอ่ะ พุทราเหนียวเหนียวพี่น้องจ๋า อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ กีวีบอก จักอย่างพี่น้อง อันนี้ม่วงๆ แต่ว่าบ่แม่นมันม่วงเนาะ บ่เคยกินนะเนี่ย กี่อย่างแล้วอะ อันนี้แครอท ตามกระแสพี่น้องเลย อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่
นั่งลงลูก อันนี้จักแม่นหยังพี่น้อง อันนี้มันม่วงเนาะ น่ากินกว่าหมู่ก็คือมันม่วงแหละ อันนี้หวาน อันนี้อะไรหรือ พุทราไม่ผ่านเลย เหนียวหนึบเลย อันนี้อะไรอ่ะ มันก็ไม่ค่อยมีสีนะพี่น้อง ก็มีแต่อันเนี้ยเยอะกว่าเลย ไม่เอา ไม่เอา พุทราไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ทำไมอะลูก กินตัวนม นะ ไม่ผ่านเลยพุทราพี่น้องเอ้ย เหนียวหนึบเลยอะ มันไม่ค่อยมีอันเนี้ย มีแต่สีแดงๆ อะ มันไม่ค่อยมีอันกระเจี๊ยบเลย กระเจี๊ยบมีไม่กี่ลูกอะ พุทราจะเยอะกว่าเนี่ย พุทราเหนียวหนึบเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ยี่ห้อนี้ไม่ผ่าน นี่เด้อ บ่ผ่านเด้อพี่น้องเอ้ย ยี่ห้อนี้เด้อ ราคา สมราคามันนะว่าแล้วกันนะ กรอบไหม น้องบีกินแล้วก็คาย โอ้ย น้องบี ไหน อย่าคายฉันนี่สิล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยนำลูกนำเต้าอะเด้ อันนี้มันหวานไปอะ เราก็ไม่รู้อะ แต่มันหวานมากเลย พุทราไม่ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย ไม่กรอบไม่เกริบเลย อะไรอะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย